หน้าที่ 33 ต่อนะครับ ใน New Say Hello 4 ในส่วนที่เป็น Workbook เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ Look at the pictures and write the sentences ให้ดูนะครับ Look at แปลว่าดู the picture เติม s แปลรูปภาพหลายๆหลายๆรูป and และ write ให้เขียน sentences ประโยคหลายๆ ประโยค ให้ดูรูปแล้วก็เขียนประโยค นั่นก็คือตัวอย่างเขาเขียนมาให้แล้วคือเจน แล้วก็มีรูปกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า school bag นะครับ เขาก็เลยเขียนแต่งเป็นประโยคให้ว่า this is this is this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ Jane school bag Jane's apostrophe s นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ย่อมาจาก is หรือ has นะครับ เป็น apostrophe s ก็เลยแปลว่านี่คือกระเป๋านักเรียนของเจนนะให้แปลมาจากหลังนะครับ กระเป๋านักเรียนของเจน เพราะ is ไม่ใช่ is apostrophe s นะครับตัวทีครับ แปลว่าเป็นของนะครับ เป็นของเจนหรือของเจนเฉยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ครูอภินันท์ก็เลยแปลให้เลยนะลูกเขาให้คำว่าเดวิดกับให้ลูกฟุตบอลมา ก็เลยแต่งเรียนแบบประโยคแรกก็คือ this is นี่คือ football แล้วก็ David's football นะเวลาอ่านอ่านอย่างนั้น แต่เวลาแปลแปลมาจากหลัง คือฟุตบอลของเดวิดนะครับ ชื่อคนอย่าลืมนะครับ ใส่ตัวใหญ่นะครับ นี่คือฟุตบอลของเดวิดอ่ะเขาให้รูปลูกโป่งกับให้ชื่อวีนามา เราก็แต่งว่า this is Vina's แล้วก็ apostrophe s balloon นะครับ ลูกโป่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า balloon นี่คือลูกโป่งของวีนา เห็นไหมครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะ ถ้าเกิดเข้าใจ <laughs> แต่ถ้าไม่เข้าใจนี่ ลูกๆป.4 ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูคลิปครูอภินันท์นะครับจะได้เป็นส่วนช่วย เพราะบางหน้านะครับ หรือบางคลิปนี่คุณครูจะเฉลยให้เลยนะ เพราะสงสารนักเรียน แต่บางคลิปนี่นะคุณครูอยากให้นักเรียนใช้สมองคิดนะครับนะ อันไหนที่ง่าย ๆ หน่อย จะให้นักเรียนใช้สมองคิดนะครับ อย่าเข้ามาลอกอย่างเดียว แต่ถ้าอย่างนี้คุณครูช่วยเขียนให้นะครับ สงสาร เพราะว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่ง This is Pim's cat นี่คือแมวของพิมพ์นะครับ นี่คือแมวของพิมพ์นะครับ This is Tom's house นี่คือบ้านของทอม This is Tim Book นี่คือหนังสือนะครับของทิม เดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่งนะครับ ยังไม่หมด ก็เลยต้องทำให้เล็กนิดหนึ่งนะครับ This is Mary pencil นะครับ pencil ดินสอ นี่คือดินสอของ Mary นะครับ การเขียนประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ถึงแม้จะมีศัพท์เห็นไหมครับเนี่ยคุณครูหันไปเห็นพอดี คุณครูใส่เครื่องหมายผิดนะลูกน้ำไม่ได้เลยกำลังจะบอกนักเรียนอยู่พอดีว่าการใส่เครื่องหมายต่างๆ นี่สำคัญนะครับ ภาษาอังกฤษเครื่องหมายผิดนี่ ถ้าเกิดคุณครูที่ท่านเข้มงวดนะครับนะก็จะให้ผิดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคบอกเล่าก็ต้องใส่เครื่องหมายจุดหรือเครื่องหมาย full stop นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า full stop นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามก็ต้องเป็นประโยคคำถามก็ต้องเป็นเครื่องหมาย question mark ตัวหน้านะครับ ตัวแรกสุดต้องเป็นตัวใหญ่นะครับนะภาษาอังกฤษจำไว้เลยตัวหน้าประโยคเนี่ย แล้วชื่อคนนะครับก็ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กไม่ได้เลย โอเคนะครับ มาต่อกันข้างล่าง จงขีดเส้นใต้นะครับ underline แปลว่าขีดเส้นใต้นะครับ line แปลว่าเส้นนะครับ under แปลว่าใต้ เพราะฉะนั้น underline ก็แปลทับศัพท์เลยนะครับ คือเส้นใต้ก็คือขีดเส้นใต้นั่นเอง ขีดเส้นใต้อะไรครับ the correct verb verb แปลว่าคำกริยา เดี๋ยวคุณครูตรงนี้แปลยังไม่ละเอียดว่าจงขีดเส้นใต้คำกริยานะครับที่ถูกต้อง นะต้องใส่เข้าไปด้วยว่าคำกริยา เพราะ verb แปลว่าคำกริยานะครับ ไม่ใช่คำศัพท์ทั่วไป นั่นก็คือประโยคแรกเขาให้มา เดี๋ยวคุณครูทำให้ใหญ่หน่อยนะครับนะให้เห็นชัดๆ You แปลว่าคุณ play แปลว่าเล่นนะครับ ให้มาทั้งสองศัพท์เลย games ครับเล่นเกม คุณเล่นเกม นะไม่ต้องมีจุดอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ตรงนี้คุณครู ลบออกเลย นั่นก็คือให้เราเลือกคำว่าเล่นเนี่ย ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องใช้ตัวไหน ระหว่างตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แต่ข้อหนึ่งนี่เขาเฉลยมาให้นะครับเนี่ยเขาขีดเส้นใต้มาแล้วนะครับดำๆเนี่ย แต่คุณครูวงกลมให้เห็นอีกทีหนึ่งนะ ทำไมตัวนี้ถึงถูก ทีนี้แหละคุณครูอภินันท์จะอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอ จิบน้ำแก้คอแห้งหน่อยนะครับ ขออนุญาตครับผม โอเคนะครับนะ ลูกๆฟังให้ดีนะครับ ตรงหลักไวยากรณ์ตรงนี้นะครับนะ play P L A Y ถูกต้องกับ P L A Y เติม s ไม่ถูกต้องเพราะอะไร นะ ข้อที่ 1 you play p l a y play ไม่ต้องเติม s ถูกต้องนั่นก็เพราะว่ากฎไวยากรณ์บอกว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์กิริยาไม่ต้องเติม s เดี๋ยวคุณครูเขียนให้นิดหนึ่งนะครับนะ ประธาน พหูพจน์ นะบวก กิริยาไม่เติม s นะครับ แล้วก็ตรงกันข้ามถ้าประธาน เอกพจน์ นะครับ เอกพจน์เอกพจน์ในที่นี้หมายถึงเอกพจน์บุรุษที่3หรือเอกพจน์ยกเว้นไอ นะครับเราจะจำว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่3หรือจะจำว่าเอกพจน์ยกเว้นไอก็ได้นะครับจะต้องตามด้วยคำกริยาที่ เติม s นะครับ นี่หลักไวยากรณ์มีแค่นี้เองครับถ้าลูกจำหลักไวยากรณ์2ข้อนี้ได้ก็ จะทำแบบฝึกหัดนี้ได้หมดเลยจะออกมากี่ข้อก็แล้วแต่ทำได้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมาดูข้อที่2กัน we เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ we เป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นเมื่อ we เป็นพหูพจน์กริยาเติม s หรือไม่เติม s ครับ กริยาไม่เติม s เพราะฉะนั้นตัวไหนถูกครับ ก็คือ like เฉยๆไม่เติม s เพราะฉะนั้นคุณครูพี่นันจะไม่ขีดเส้นใต้ให้นะครับนะต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังทุกข้อเลยนั่นก็คือข้อ2นี้ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ตัวแรกนะครับ like นะครับถ้า like เติม s ประธานต้องเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือนักเรียนต้องรู้ด้วยนะครับว่าประธานทั้ง7ตัวนั้นประธานตัวไหนเป็นเอกพจน์ตัวไหนเป็นพหูพจน์ตรงนี้ต้องทราบด้วยนะครับถ้าไม่ทราบก็จะทำไม่ได้เหมือนกัน ไปข้อที่3ต่อนะครับนี่คือคำแปลนะ พวกเราชอบแฮมเบอร์เกอร์ข้อที่2ข้อที่3หล่อน ล้างจานนะครับ dishes เติม s ก็คือล้างจานหลายใบคุณครูก็เลยแปลว่าล้างจานหลายใบ ว่าหล่อน she เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่3เพราะฉะนั้นกริยาเติม s หรือเติม es ในกรณีที่ลงท้ายด้วย sh เพราะฉะนั้นคำข้อ3นี้คำตอบที่ถูกคือศัพท์นี้ครับเติม es นะคุณครูทำท่าขีดได้เห็นนะแต่คุณครูไม่ขีด เพราะต้องการที่จะให้นักเรียนเข้ามาดูทุกข้อมาฟังคุณครูอธิบายจะได้เกิดความรู้นะครับ ไม่ใช่เข้ามาถึงเห็นคุณครูพินันขีดไว้ให้แล้วลอกอย่างเดียว ไม่ได้ความรู้ โอเคเข้าใจตามนี้นะครับข้อที่4 I นี่เลยนะครับลูก ประธานเอกพจน์บุรุษที่3เพราะ I เป็นประธานเป็นเอกพจน์แต่บังเอิญเป็นบุรุษที่1นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นบุรุษที่1ก็อนุโลมให้ใช้คู่กับพหูพจน์นะลูกนะ คุณครูอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ เพราะคุณครูบอกแล้วว่าตรงนี้ให้เราท่องว่าประธานเอกพจน์ยกเว้น I หรือตรงนี้นะครับเราจะท่องเพิ่มว่าประธานพหูพจน์รวมถึง I ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น I ก็ต้องเข้ากฎกริยาไม่เติม s ตอบตัวนี้นะครับ love เฉยๆ I love my cat ฉันรักแมวของฉัน โอเคนะ ข้อที่ 5 he เอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ด้วย เพราะฉะนั้นเติม s ไหม เติม ก็ตอบได้เลยคือ sleep ตัวนี้นะครับ เขานอนในห้องนอนของเขานะครับ ไม่ใช่ของฉันนี่คุณครูก็แปลผิดเรื่อยเลยนะครับนะ เขานอนในห้องนอนของเขานะครับ ไม่ใช่มานอนห้องนอนของฉันนะครับนะ อ้าว นี่ he แปลว่าเขาผู้ชายแหมคุณครูก็เขียนคำแปลไว้ผิดเลยนะครับนะ เขาเฉยๆนะครับนะ กับเขาผู้ชายก็เหมือนกัน หรือจะใส่ว่าเขาผู้ชายก็ได้นานๆเขียนสักทีเขาผู้ชายนอนหลับในห้องนอนของเขา นอนเฉยๆหรือนอนหลับก็ได้เหมือนกันนะครับคำว่า sleep เนี่ย เอาไปข้อสุดท้ายเลยนะครับ they พวกเขาทั้งหลายเป็นเอกพจน์พหูพจน์ครับ เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาเติม s ไหมไม่เติม ตอบ watch W A T C H ตัวแรกขีดเส้นใต้ตัวนี้เลย พวกเขาดูทีวี โอเคนะครับ พอเราทำเสร็จจบหมดทั้ง 6 ข้อ หรือออกมา 20 ข้อ 100 ข้อก็ทำถูกหมด ถ้าเราจำกฎตัวนี้ได้ แต่คุณครูขอแนะนำทราบอีกนิดหนึ่งนะครับนะ ประโยคต่างๆเหล่านี้จะใช้กฎนี้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ที่เป็นจริง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ใน present tense เท่านั้นนะครับนะ เป็น present tense นะครับคำว่าเป็น present tense ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้นนะครับนะถึงจะใช้กฎนี้ เพราะถ้าเป็นอดีตขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนะ ไม่ใช้กฎนี้แล้ว เช่นตัวอย่างสมมติข้อหนึ่งเนี่ย คุณเล่นเกมเมื่อวานนี้นะครับนี่ประโยคนี้นะครับ คุณเล่นเกม แต่หมายถึงว่าเล่นเกมวันนี้ หรือเล่นเกมเป็นการบอกเล่าให้คนอื่นฟังเป็นเหตุการณ์ทั่วๆไปเป็นเหตุการณ์ข้อเท็จจริงนะครับ เขียนอย่างนี้ แต่ถ้าเมื่อไรคุณเล่นเกมเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องแต่งใหม่เป็น you play play นี่ปล่อยเฉยๆไม่ได้นะครับ หลักไวยากรณ์บอกว่าถ้าเป็นอดีตต้องเป็นช่องสองก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i นะครับนะ เติม ed ได้เลย you play games นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้ระบุให้ชัดเจนก็คือใส่ yesterday เข้าไปอีกนิดหนึ่ง นะครับ เป็น you played นะครับ games yesterday คุณครูต้องการเน้นตรงนี้ให้ลูกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่ากำลังจะบอกผิดว่าเปลี่ยน y เป็น i เติม ed เพราะนะครับ เพราะภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย นะครับ ay มีสระอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี y ด้วย ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับ ให้เติม ed ได้เลย แต่ถ้าเมื่อไรหน้า y เป็นพยัญชนะ เช่นกับว่า study นะ หน้า y เป็นพยัญชนะ study นะครับเนี่ย อันนี้หน้า y เป็น a นะครับ แต่นี่หน้า y เป็นตัว d สามารถเปลี่ยน y เป็น i เติม ed ได้นะครับนะ ก็เวลาทำเป็นช่อง 2 ก็ใส่เป็น นะเป็น study y เป็น i เติม ed ได้เลย โอเค เข้าใจตามนี้นะครับว่าทำไมถึงบางคำศัพท์นั้นเปลี่ยน y เป็น i เติม ed ได้ แต่บางคำศัพท์นั้นไม่สามารถเปลี่ยน y เป็น i เติม ed ได้ ก็ตามกฎนี้นะครับ โอเคไหมครับ คุณครูอภินันท์สอนเพิ่มเติมให้ด้วย แล้วก็อธิบายให้อย่างชัดเจน ถ้าลูกยังไม่เข้าใจละเอียดก็ รีไวล์เทปฟังซ้ำเรื่อยๆ หลายๆ รอบนะครับ มีนักเรียนบางคนนะครับ เขียนมาว่าในคอมเมนต์ดีแล้วนะครับ เขียนบอกให้คุณครูทราบคุณครูจะได้รู้ บอกว่าหนูงงนะครับ หนูงง เพราะฉะนั้นถ้างงนะครับนะ ก็ดูหลายๆ รอบ ก็จะหายงงนะครับ หรือถ้าดูหลายรอบแล้วยังงง เอ๊ะอันนี้คุณครูจะช่วยยังไงดี <laughs> นะครับนะ ถ้ายังดูเป็น10รอบแล้วยังงงนี่ หรือจะดูเป็น10รอบแล้วงงก็ดูเป็น20รอบขึ้นมาลองดูสิครับ ว่ามันจะหายงงหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็ต้องดูตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ ดูมาเรื่อยๆ ดูครูอภินันท์มาตั้งแต่หน้าแรกเลยนี่คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจดีขึ้นนะครับนะ หวังเป็นอย่างนั้น โอเคครับ ไปต่อในคลิปในหน้าที่ 34 กันเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.